สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราคือให้เด็กๆปั้นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็เสียบลงในไม้เสียบลูกชิ้นนะคะอุปกรณ์ก็มีนะคะดินน้ำมัน ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ไม้บรรทัดค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆก่อนอื่นเด็กๆต้องวางแผนก่อนนะคะว่าเด็กๆจะทำเป็นรูปอะไรบ้างนะคะก่อนจะปั้นดินน้ำมันเด็กๆต้องขยำนะคะให้มันนิ่มนะ อ่าอันนี้กว่าจะทำเป็นรูปอะไรนะ เด็กพอจะรู้ไหมนะ เล็กใหญ่ได้แต่ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะจะเล็กจะใหญ่ได้หมดนะคะ เราใช้ดินน้ำมัน ไม้บรรทัดนะคะมาช่วยได้เลยนะคะ อ่าได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะของคุณครูวงกลมสามเหลี่ยม อ่าจะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ อืม อืมนะคะเมื่อได้แล้วนะคะเราก็นำมาเลยค่ะเสียบเด็กๆจะทำมากกว่าของคุณครูก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้ระวังนะคะให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ อันนี้ครูเอาไว้ข้างบนดีกว่าครูเอาสี่เหลี่ยมก่อน อันนี้ก็แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะคะ เหมือนเราเสียบอะไรลูกบาร์บีคิวเลยใช่ไหม อ่าใครเคยกินบ้างบาร์บีคิว อ่านี้แหลมไว้ตรงนี้หน่อยอ่าของครูอาเสร็จแล้วค่ะ อ่าสวยไหมคะเด็กๆใครจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ